ครับ
สวัสดีครับผมเกตตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านป๊อปคอร์นนะครับ
ป๊อปคอร์นนะครับ ป๊อปคอร์นเคลื่อนที่นะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับ
พ่อค้าขายอะไรบ้างครับ
ผมขายป๊อปคอร์นครับ
ป๊อปคอร์นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเคลื่อนที่ค้รับ
โอ มีกี่รสชาติครับ
มีสี่รสชาติครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีหวานมันเค็ม แล้วก็มีชีส
อันนี้หวานใช่ไหมครับ
อันนี้หวานมันเค็มครับ
ตัวนี้อะไรครับ
รสเค็มธรรมดาครับ
ตัวนี้นะครับ
ปาปริก้าครับ
โอ้
แล้วก็มีรสชีสครับ ตอนนี้หมดครับกำลังจะทำครับ
ครับ โอ้สดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ป๊อปคอร์นขายถุงเท่าไหร่ครับ
20 บาท 3 ห่อ 50ครับ
ข้าวโพดนี่ใช้พันธุ์อะไรครับ
เขียวเหลืองจากอเมริกาครับ ระวังรถครับครับผม
โอ้จากอเมริกานะครับ
ครับ
ระวังรถ
เนี่ยครับ
อันนี้อะไรครับ
น้ำตาลทรายแดงครับ
น้ำตาลทรายนะครับ
พ่อรถอะไร พ่อรถอะไรครับ
น้ำตาลทรายแดงนะครับ
นี่เป็นเนยน้ำครับ
เนยน้ำนะครับ
ใช่ครับ
ทำได้ทีละรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำ
อันนี้ทำรสอะไรครับ
รสหวานครับ
รสหวานนะครับ
หวานมันเค็ม
เป็นระบบใช้ไฟฟ้าหรือเตาแก๊สครับ
เป็นเตาแก๊สครับใช้
เตาแก๊สนะครับ
บวกกับแบตเตอรี่มอเตอร์ ใช้มอเตอร์
อ๋อตัวนี้คือมอเตอร์นะครับ
ใช่ครับ มันต้องคนตลอด ถ้าไม่คนมันก็ไหม้
ครับ
จุดไฟแล้วเดี๋ยว5 นาทีก็
ประมาณ5 นาทีนะครับ
ใช่ครับ นี่นะครับ
ครับ
อ๋อเตาแก๊สข้างล่างนะครับ
ชิมหน่อยครับน้องเล็ก ชิมหน่อยครับ ให้หลานชิมนะครับ ให้ทั้งถุงเลยครับ ทั้งถุงเลยครับ
ครับครับ
ผม
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ไอ้ที่แขวนนี้รสชาติอะไรครับ
รสหวานครับ
รสหวานตัวนี้ครับ
รสเค็มธรรมดาครับ
รสเค็ม
อันนี้ปาปริก้า
ปาปริก้าขาย3 รสใช่ไหมครับ
สี่ครับ รสชีสหมด
รสชีสหมดนะครับ
เดี๋ยวเขาทำครับ
อ๋อมี จำหน่ายอุปกรณ์เครื่องอบป๊อปคอร์นและเนยข้าวโพด พร้อมสอนวิธีการทำนะครับเบอร์โทรอะไรครับ
0658474980 ครับ
ครับ เป็นป๊อปคอร์นแบบเคลื่อนที่นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แล้วแต่ครับไหวก็ไปเรื่อยๆตั้งแต่เช้า แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่เดียวนะครับไปทั่วครับ
ครับ
ทุกซอกทุกซอย
บริเวณหน้ารามนี่ใช่ไหมครับ
ไปทั่วหมดกรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อไปทั่วไปเรื่อยนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ แถวรัชดา
ย่านไหนขายดีสุดครับ
ก็ พอกันหมดครับ
พอกันหมดเลยช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับชั่วโมงนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็แถวประตูน้ำก็ดีสุด ชั่วโมงนี้ ไม่มีที่ไหนดีพอกันหมด เพราะว่าค่าของมันขึ้นเยอะ เมื่อก่อนซื้อเนยลังหนึ่ง270 เดี๋ยวนี้600แล้วครับ
ครับ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ซื้อที่ไหนครับ
อุปกรณ์ที่ทำเองหมดครับเพราะว่าทำจำหน่ายอยู่แล้ว
ครับ มีรถแบบนี้กี่คันครับในกรุงเทพครับ
ในกรุงเทพที่เขาซื้อผมไปเนี่ยเฉพาะปีที่แล้วนี่ก็14 คันนะ
อ๋อ
แต่ ไม่รู้ว่าเขายังขายอยู่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าเอาไปต่างจังหวัด
อ๋อเบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ป๋าจวบครับ
ป๋าจวบนะครับ
ใช่ครับ
ป๊อปคอร์นป๋าจวบนะครับ
ใช่ครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ผมขายมา30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปีแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้นานนะ
ครับขายตั้งแต่ ข้าวโพดถังละ80
ครับ
เดี๋ยวนี้700
ครับ โอ้ถังละ 700สั่งจากอเมริกาเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับเขามีเอเย่นครับ เขาก็สั่งมาจากอเมริกา
ครับ
เราก็ไปรับอีกทีหนึ่ง
ครับ เริ่มมีเสียงป๊อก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 เลยนะครับ
ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็แตกแล้ว
มีวาล์วเร่งแก๊สด้วยนะครับ
มีครับไอ้ตัวนี้เอาไว้คั่วเค็มคั่วหวาน
ครับ
ใช้ไฟอ่อนไฟแรง
ใช้ไฟต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับลูก
โอ้ดังแรงนะเกต
ครับ
ป๊อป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 แบบแรงเลยนะครับ โอ้โหออกมาแล้วครับ โอ้ ร้อนๆเลยนะครับ
ใช่ครับ คั่วไปขายไปครับร้อนตลอด
อันนี้รสหวานนะครับ
รสหวานครับ
อุดหนุนชุดหนึ่งนะครับชุดหวานนะครับ
ครับ ครับผม
ถุงละ20 3 ถุง
50
50โอ้นะครับ
ครับผม ครับรสหวานขอบคุณครับน้องครับ
20 บาทนะครับ
อุ้ย
ใช่ครับร้อนนะครับครับร้อน
ครับโอ้ร้อนนะครับ
ครับผม
เกตตี้ให้น้ำบัตรคุณลุงเขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
โอเคครับได้ครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขายดีรวยเฮงนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
เกตตี้ครับ
ครับ
บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านป๊อปคอร์นป๋าจวบนะครับ ป๊อปคอร์นเคลื่อนที่นะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ